สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดโดยทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยล่างให้เป็นสูตรที่2แล้วกันนะครับ หน่วยครั้งที่3บวก5คงที่ หน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่สถิติตั้งต้น1ตุลา65นะครับ ลองมาดูในส่วนของแนวทางเลขดับนะครับ6เป็นเลขดับมาที่เลข0นะครับ1ตุลา16ตุลาดับ3มาที่เลข5ขออภัยครับ 1พฤศจิดับ1มาที่เลข0นะครับ16พฤศจิดับ8มาที่เลข4นะครับและก็1ธันวานะครับดับ2มาที่เลข8 16ธันวาดับ4มาที่เลข4นี้หลุด1ครั้งนะครับ30ธันวาดับ0มาที่เลข8 17มกราคม66ดับ5มาที่เลข7นะครับ1กุมภานะครับดับ4มาที่เลข2 16กุมภาดับ6มาที่เลข0นะครับแล้วก็1มีนาดับ8มาที่เลข5 16มีนาดับ3มาที่เลข3ตรงนี้หลุดไปครั้งที่2นะครับ1เมษาดับ0มาที่เลข9นะครับ16เมษาดับ3มาที่เลข1 2พฤษภาดับ2มาที่เลข5นะครับนะ16พฤษภาดับ4มาที่เลข9และก็ในส่วนของ1มิถุนาดับ8มาที่เลข9นะครับในส่วนของแนวทางนะครับหลักหน่วยล่าง นะครับมาดูชุดที่2ให้เลข6เป็นเลขดับนะครับตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ